ต้องเชียร์แล้วล่ะค่ะ เพราะซีรีส์เรื่องใหม่ My Coach ตะลุมรักตะลุมบอล เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับรักสามเศร้า ความฝันและฟุตบอล ได้วาวา ปีเตอร์ และนักแสดงดาวรุ่ง PerthTanapon มาร่วมแสดง ไปขยี้กันค่ะ
คุณเจิดเป็นสปอนเซอร์หลักของทีมตะลุมพุก FC ฉันก็เลยอยากขอมาสมัครตำแหน่งโค้ชค่ะ
สรุปที่มึงจะมาเป็นโค้ชทีมฟุตบอลเนี่ยก็เพราะผู้ชาย
เตะบอลได้อะก็ไม่ใช่ว่าเป็นโค้ชที่ดีได้หรอกนะ
งั้นมาวัดกันปะล่ะว่าฉันจะเป็นโค้ชได้ไหม My Coach นะคะตะลุมรักตะลุมบอลก็เป็นเรื่องราวความรักนะคะแล้วก็ควบคู่ไปกับการแข่งขันฟุตบอลก็เป็นความแปลกใหม่ของซีรีส์ที่สนุกมากๆค่ะ
มีเรื่องของการแข่งขันอย่างเงี้ยครับที่เด็กๆทุกคนเนี่ยครับเขาก็สู้กันแบบสุดชีวิต แต่จริงๆแล้ว หัวใจหลักของเรื่องน่าจะเป็นเรื่องของการ แย่งความรักกันนะครับ ระหว่างอากับหลานอย่างเงี้ยครับ
ผมก็เป็นจอนนะครับ รับบทเป็นจอนเป็นหลานของอาเจิดครับ ก็เป็นเด็กที่เอาแต่ใจตัวเองด้วยความเราเป็นหลานคนเดียวของอาเจิดแบบนี้ฮะ ก็จะคอยโดน spoil ตลอด เราก็จะเอาแต่ใจตัวเองอะไรแบบนี้
วาก็รับบทเป็นโค้ชเจนน่านะคะก็เป็นโค้ชที่มาดูแลทีมตะลุมพุก FC ซึ่งมีคุณเจิดนะคะเป็นสปอนเซอร์แล้วก็มีคุณจรนะคะเป็นกัปตันทีม
ผมก็เป็น รับบทเป็นเจิดจรัสนะครับ หรือเรียกง่ายๆว่าอาเจิดก็ได้นะครับ อย่างที่ว่าก็เป็นสปอนเซอร์ของทีมฟุตบอล เพราะจริงๆแล้วคือเคยมีความฝันว่าอยากจะ เตะฟุตบอลเป็นอาชีพอย่างเงี้ยครับแต่ว่าไม่เคยทำด้วยตัวเองได้อย่างเงี้ยครับก็เหมือน ยัดเยียดความฝันตัวเองเนี่ยให้หลานได้ทำอย่างเงี้ยครับ
เสน่ห์มันก็คือเรื่องราวมันค่อนข้างจะ realistic คือหมายถึงว่าบทของเรื่องนี้เนี่ยมีความเป็นธรรมชาติสูงมากค่ะไม่ว่าจะเป็นความครอบครัวความรักที่ระหว่างเพื่อนแล้วก็ความรักที่เป็นผู้หญิงผู้ชายด้วยนะคะเพราะฉะนั้นมันก็ผสมกลมกลืนกันแล้วก็ลงตัวมากๆค่ะแล้วก็ blend ไปกับการแข่งขันฟุตบอลด้วยก็คือความรักไม่มีขอบเขตไม่มีรูปแบบไม่มีเพศก็จะเป็นความไม่มีผิดไม่มีถูกค่ะยังไงก็ฝากติดตาม
ไม่มีผิด
My Coach ตะลุมรักตะลุมบอลด้วยค่ะ
ครับวันที่เท่าไหร่
วันที่ 7 มิถุนายนนี้นะคะทางช่อง 3 เวลา 5 ทุ่ม
นอกจากฟุตบอลแล้ว เรื่องนี้นักบอลก็น่าเชียร์นะคะ
เรื่องนี้ต้องขยี้
กับ